สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์บ้านเรานะครับ เกี่ยวกับ Delta Electronics สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่มาด้วยสำหรับเว็บไซต์ e-finance ไทย และก็สำหรับแฟนเพจนะครับของคุณวันชัยมีสิริ ทางการเลสซิ่งก็ฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม สำหรับวันนี้นะครับจะพามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ทางด้านของ Delta Electronics ประเทศไทยนะครับ สำหรับตอนนี้ในตลาดหุ้นประเทศไทยเราเรื่องนี้นะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบ ใช้คำว่าบ้าบอคอแตกที่สุดได้เลยนะครับ เพราะเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงนะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับสามของตลาดหุ้นบ้านเรา Delta Electronics นะครับ สูงขนาดไหน อันดับหนึ่งคือปตทนะฮะอันดับสองก็คือท่าอากาศยานไทย อันดับสามคือ Delta นี่แหละครับ ใหญ่กว่า ซี พี โอ ที่เป็นเจ้าของเซเว่นแล้วก็เจ้าของห้างใหญ่ๆประเทศไทยหลายที่นะครับ ใหญ่กว่า เอ ไอ เอส ซึ่งเป็นเจ้าของเครือข่ายใหญ่สุดในประเทศไทยเราเหมือนกันนะครับ สำหรับของ Delta Electronics เนี่ยการที่จะพามาไล่เรียงเบื้องต้นนะครับ ก็คือเขาผลิตชิ้นส่วนฮาร์ดแวร์นะฮะที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นพวกพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ปัจจุบันเขาปรับหน้านะฮะ มาผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ และก็เกี่ยวกับเรื่องของโครงข่าย โทรศัพท์นะฮะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าโทรศัพท์เนี่ยโอ้โหมัน มันมันใหญ่โตมโหฬารนะครับ มูลค่าบริษัทใหญ่มาก แล้วปัจจุบันทางด้านของ อี วี กระแส อี วี ก็มาสุดๆนะครับ แล้วมีข่าวชิ้นหนึ่ง ซึ่งถือว่าน่าสนใจสำหรับทางด้านของตลาดยานยนต์บ้านเราเลยนะครับ ทางด้านของเว็บไซต์นะฮะของแฟนเพจของคุณวันชัยมีสิริเนี่ย เขาได้ออกมานะฮะพิมพ์ให้ดูนะครับ เขาบอกว่าแค่มีข่าวลือว่า Tesla นะครับ สั่งชิ้นส่วนจาก Delta Electronics เนี่ย มูลค่าหุ้นก็พุ่งขึ้นไปนะฮะเกือบห้าร้อยบาท หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนเดียว ซึ่งนะฮะอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะว่าคือการสั่งจริงหรือว่าข่าวจริงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้ามันโยงมาทางด้านเรื่องนี้ได้นะฮะเรื่องนี้ผมว่าเราสนใจกันแน่นอน Tesla กลับมาสักนิดนึงของเทสลาสักหน่อยนะฮะเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าคือรถที่ผลิต อี วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเขาไปทางนี้แบบ ชัดเจนเลยเขาจะเอาไฟฟ้าอย่างเดียวเลยนะครับเทคโนโลยีอื่นเขาแทบไม่สนนะฮะมีแต่แบบเออกะแบบจะให้รถมันวิ่งไปเองแล้วนะฮะตอนนี้คือขับเองอะไรต่างๆมีโครงข่ายพิเศษอะไรของเขาไปแต่รถเขาเป็นไฟฟ้าแน่นอน สำหรับ Tesla นะครับปัจจุบันมูลค่าของบริษัทถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดยานยนต์โลกเรานะครับแต่ถ้าถามว่าปัจจุบัน Tesla peak สุดไหมอันนี้ผมถ้าภาษาหุ้นเนี่ยผมตอบไม่ได้นะครับว่า peak สุดไหมแต่ถ้าถามว่าในตลาดยานยนต์เนี่ย peak สุดไหมอันนี้บอกเลยยังไม่ใกล้เคียงกับคำว่า peak เลยนะครับ คือรถยนต์เนี่ย เขาขายได้เยอะกว่านั้นนะฮะถ้าถ้ามองดูเจ้าอื่นนะรถในน้ำมันปัจจุบันเนี่ยรถเขาขายได้เยอะกว่านั้น Tesla ขายได้แบบโอ้โหยอดขาย ไม่เท่าไหร่นะฮะถ้าเปรียบเทียบกับทั้งโลกนี้นะครับแต่อนาคตมันพุ่งเป้าไปในทิศทางที่ดีมากๆ Tesla เองก็เลยกลายเป็นบริษัทที่หลายๆคนมองว่าก็จะเป็นบริษัทที่โตอย่างเงี้ยเบอร์หนึ่งของโลกไปอีกสักระยะแน่นอนนะครับ อ่ะทีนี้กลับมาดูทางด้านของ Delta Electronics พอมีข่าวออกมานะครับเกี่ยวกับชิ้นส่วนของ Tesla โอ้โหอันนี้ส่งมาเต็มๆแน่นอนนะครับเพราะ Tesla ไปแค่ไหน Delta ก็น่าจะไปขนาดนั้นนะครับ Delta Electronics ประเทศไทย โตขนาดไหนนะโตกว่าบริษัทแม่ที่อยู่ไต้หวันด้วยซ้ำนะครับ ก็มีหลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราก็มาพูดคุยแตกประเด็นกันแล้วกันนะครับ ทีนี้พามาดูทางด้านของ เว็บไซต์นะครับ e-finance ไทยเนี่ยเขาก็ได้มี การวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องพวกนี้น่าสนใจมากสำหรับบริษัทเดลต้าประเทศไทยเนี่ยเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าเขาผลิตเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มาหลายสิบปีแล้วนะครับ ปัจจุบัน นะเขาได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจี แต่ว่าเทคโนโลยี ห้าจี ไม่ได้หมายความว่าเขาจะลงไปในพวกโทรศัพท์พวกอะไรพวกนี้นะเขาลงไปในเกี่ยวกับเรื่องของโครงข่ายนะครับก็คือทางด้านของอาจจะเป็นพวก power station อะไรต่างๆนะที่เป็นอาจจะเป็นเสาสัญญาณอะไรต่างๆนะครับซึ่งโครงโครงข่ายพวกนี้ทางด้านของนะครับแบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์ทั่วโลกต้องใช้แน่นอนอะไรตั้งแต่หัวเว่ยมาเลยนะครับไล่ตั้งแต่ทางด้านใครก็แล้วแต่ที่อยากใช้เทคโนโลยี ห้าจี นะฮะเขาก็แน่นอนต้องสั่งฮาร์ดแวร์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับทีนี้ ทางด้านของ Delta ก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่เขามีอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ปรับใช้กับรถ อี วี ได้ ซึ่งรถ อี วี เนี่ยคือตลาดอนาคตแน่นอนทางการซิ่งกล้าพูดเลยนะฮะกล้าพูดเลยว่าอนาคตของ อี วี เนี่ยสดใสสุดๆแน่นอนนะครับ พามาดูประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง อี วี ทางด้านของนะครับเว็บไซต์ e-finance ไทยเนี่ยเขาพูดประเด็นนี้เอาไว้เลยนะครับว่าประเด็นเนี่ยที่ทำให้ทางด้านของ Delta นะครับ เป็นจุดสนใจที่สุดในตอนนี้นะฮะสักระยะแล้วล่ะนะครับมีจุดสนใจมาสักระยะแล้ว คือตั้งแต่หลังคลายล็อกนะฮะ ไอ้ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์เรามันมันเละเทะมันมันแย่เลยนะครับต้องบอกว่ามันแย่เลย ทีนี้พอหลังโควิดมาหลายๆประเทศมีการล็อกคลายล็อกดาวน์ออกมานะครับเขามีการปรับตัว คืออุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเขาก็ไม่ไม่ดันให้ซื้อรถน้ำมันเหมือนเดิมนะฮะกลายเป็นว่าเอาไหนๆก็แบบจะฟื้นแล้วเขาเอาเป็นรถ อี วี เป็นตัวตั้งเลยนะครับ ในหลายประเทศนั้นคือประเทศไหลเริ่มต้นเลยนะฮะจาก ชาติทางยุโรป ชาติทางยุโรปนะครับเกิดความหดตัวนะฮะหดตัวก็อย่างพวกทางด้านของเยอรมันอะไรกลุ่มนี้นะครับที่เขาแบบเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีพวกนี้นะฮะ ตลาดพวกนี้หดหดตัว พอกลับมาคลายล็อกมานะฮะเขาให้เงิน เขาพยายามจะให้เงินนะฮะ พวกประชาชนของเขานะครับไปซื้อรถกลุ่มรถ อี วี นะฮะผลักดันไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงนู่นเลย ตั้งปีหกสี่เลยนะทั้งปีเลยว่างั้นนะฮะ เลยทำให้กำลังซื้อเนี่ยกลับมาดีอย่างแน่นอนนะครับในกลุ่มของรถยนต์ในยุโรปอันนี้แค่ทางฝั่งเดียวนะ แล้วจีนอีก จีนกระแส อี วี ก็เริ่มมาอย่างมากนะครับเดี๋ยววันหลังจะพามาดูนะยอดขายของจีนนะฮะ อี วี เนี่ย คร่าวๆนะฮะผมมองล่าสุดเนี่ย แปดแสน เก้าแสน คันแล้วนะเฉียดเฉียดล้านแล้วนะฮะไม่แน่ใจว่าปีนี้จีนทะลุล้านไหม แต่ถ้าเกิดทะลุล้านนั่นหมายความว่ากระแสรถ อี วี มาแบบสุดๆแน่นอนนะครับ ทีนี้ทางด้านของอพามาดูสักนิดสักนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่ารัฐบาลนะฝรั่งเศสกับเยอรมันเนี่ยมีมาตรการกระตุ้นนะครับ ให้เงินสนับสนุนประชาชนในการซื้อรถ อี วี และ พี เอช อี วี นะครับก็คือทางด้าน อี วี เลย แล้วก็ทางด้านของกลุ่ม Plug-in Hybrid นะฮะ ทำให้เกิดการฟื้นตัวนะครับในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในยุโรปเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากนะครับซึ่งเดลต้าได้ประโยชน์อย่างมากกว่ารายอื่นแน่นอนเพราะว่าเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ ส่วนนะครับให้กับรถไฟฟ้าโดยตรง โดยเป็นผู้ผลิตนะครับแท่นชาร์จด้วยสถานีชาร์จต่างๆซึ่งอนาคตผมมองว่านะฮะ ถ้าถ้ามันจะมีสถานีชาร์จเนี่ยเดลต้าเองก็จะยิ่งโตไปเรื่อยนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวมาดูทางฝั่งนี้สักนิดนึงนะครับทางฝั่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ต้องบอกว่าการมโนเลยนะฮะ สำหรับของหุ้นไทยเนี่ยแน่นอนนะครับว่า มันมันโตขนาดนี้มันก็ต้องผิดปกติแน่นอนนะครับคือโตมาก มันอาจจะเป็นนะฮะเรื่องของการมโนหรือเปล่าอันนี้มองในเงื่อนของงานมโนนะ กับเรื่องของความจริงนะครับซึ่งต้องบอกว่านะฮะหลายๆคนก็ยังไม่ทราบลึกๆข้างในนะฮะประมาณอีกสักเดือนนึงอ่ะผมว่าน่าจะมีอะไรออกมาแน่นอนว่าเดลต้ามีอะไร ข้างในของเดลต้ามีอะไรกันแน่นะครับที่ทำให้นักลงทุนสนใจที่จะซื้อกันขนาดนี้นะฮะ เรื่องแรกพามาดูก่อนพามาไล่เรียงเลยนะครับ Tesla สั่งชิ้นส่วนจาก Delta Electronics นี่เป็นเรื่องที่ถ้าเป็นความจริงก็แน่นอนนะก็ทำให้หุ้นขึ้นไปแน่นอน แต่ทีนี้เรื่องที่สอง Delta นะครับพูดถึงถ้าเกิดผลิตเรื่องฮาร์ดแวร์ ผลิตเรื่องฮาร์ดแวร์คือ ถ้าพูดกันตรงๆเนาะไอ้เทคโนโลยีพวกนี้นะครับมันก๊อปปี้ง่ายจีนก็ทำได้ประเทศไหนก็ทำได้นะครับซึ่งมันมันแบบมันไม่น่าซื้ออะถ้าถ้าถ้ามองในแง่ของผมนะเดี๋ยวสักหน่อยก็คนก็ก๊อปได้แต่นะครับนักลงทุนเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบเรียกว่าเขาไม่ได้โง่มากนะฮะเขาฉลาดแน่นอน ใน Delta Electronics ต้องมีมากกว่าฮาร์ดแวร์นะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะต้องมีมากกว่าฮาร์ดแวร์แน่นอนเขาถึงกล้าซื้อคืออะไรนะฮะ พามาดูหัวใจหลักของ Tesla เลยตอนนี้ Tesla คือผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับทั้งคัน ทั้งฮาร์ดแวร์เขาขายได้อยู่แล้วนะครับเรื่องรถยนต์ทั้งคันนี้และเขาขายเรื่องของโปรแกรมซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ด้วย ไอตัวซอฟต์แวร์เนี่ยคือซอฟต์แวร์มีหลายตัวนะซอฟต์แวร์ไร้คนขับซอฟต์แวร์อะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งทางด้าน Tesla สามารถจะขายพวกเนี้ยขายกี่ล้านก๊อปปี้ก็ได้โดยที่ไม่มีต้นทุนเลย โดยต้นทุนอาจจะไม่ค่อยเพิ่มเลย นั่นคือเทคโนโลยีทีเด็ดของ Tesla นะครับแล้วซึ่ง ถ้า Delta มีมั่งนะฮะอันนี้ผมคิดของผมเองนะผมคิดของผมเองนะครับคือผมไม่รู้ว่าเขามีนะ ถ้า Delta มีเทคโนโลยีมั่งนะฮะ มีซอฟต์แวร์มั่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันไป plug in กับรถ อี วี นะฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นทั่วโลกไม่ได้หมายความว่าแค่ Tesla เจ้าเดียวนะ เขา plug in ให้กับ Toyota ได้เขา plug in ให้ Mitsu ได้เขา plug in ให้เจ้าไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นทางฝั่งของ ซอฟต์แวร์ได้นะครับผมมองว่า เนี่ยคือเรื่องที่พิเศษจริงๆนะครับอันนี้แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นการมโนของผมเองนะครับและผมก็ไม่ได้เล่นหุ้นด้วยนะฮะแต่เห็นวงการยานยนต์ของไทยมาในมุมมองนี้ต้องบอกว่า ดีใจนะครับผมดีใจมากๆที่มีโอกาสนะครับที่ธุรกิจยานยนต์บ้านเราจะเป็นตัวพลิกสถานการณ์นะครับของอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลกได้ด้วยมีมีเอี่ยวกับเขาอะนะฮะเราไม่ตกยังไม่ตกขบวนว่าอย่างนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเอาไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ